เขาเรียกว่าการหาค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ถ่วงน้ำหนัก เนี่ยเที่ยวนี้เริ่มมีการถ่วงน้ำหนัก นะคะ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ไม่ได้ถ่วงน้ำหนัก average อย่างเดียวเลยเนาะ แต่เที่ยวนี้เราจะมีการถ่วงน้ำหนักด้วย ถ่วงน้ำหนักนะคะ เขาเรียกว่า weight weight แปลว่าถ่วงน้ำหนักนะคะ weight moving average นะคะ วิธีการนี้นะคะก็จะใช้การหาค่าเฉลี่ยเหมือนกัน นะมีการหาค่าเฉลี่ยเหมือนกัน แต่เขาจะถ่วงน้ำหนักกับข้อมูลในแต่ละเดือน นะคะ หรือข้อมูลในอดีตเนี่ยด้วยค่าถ่วงน้ำหนักที่ไม่เท่ากันค่ะ คือวิธีการที่หนึ่งเมื่อกี้เนี้ยเขาให้ความสำคัญกับทุกข้อมูลเท่าๆกัน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่หรือไตรมาสที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเขาให้ข้อมูลเนี่ยทุกๆไตรมาสทุกๆเดือนทุกๆปีเนี่ยเท่าๆกันหมดเลย แต่วิธีการนี้เขาจะให้ความสำคัญกับข้อมูลในอดีตเนี่ยไม่เท่ากันค่ะ นะคะ โดยผู้พยากรณ์เนี่ยจะให้ความสำคัญกับข้อมูลใกล้ตัว ใกล้ตัวก็คือข้อมูลที่ที่เป็นปัจจุบันที่สุดนะคะเขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญมากกว่าข้อมูลไกลตัว ก็คือข้อมูลที่มันอยู่ในระยะเวลาที่นานไปแล้วอะเขาจึงให้ความสำคัญกับข้อมูลเนี่ยไม่เท่ากัน นะคะ เขาจะให้ความสำคัญกับข้อมูลที่อยู่ใกล้ตัว หรือใกล้ระยะเวลาในการพยากรณ์มากกว่าข้อมูลที่อยู่ไกลตัวนะคะ ดังนั้นไอ้ความสำคัญตรงเนี้ยมันจึงแสดงออกมาในรูปของการถ่วงน้ำหนัก เราก็จะมีการถ่วงน้ำหนัก โดยการให้มีการคูณค่าถ่วงน้ำหนักเข้าไป โดยเราจะให้ค่าถ่วงน้ำหนักนะคะออกเป็นนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะคะอ่าแล้วแต่ว่านะคะเรามีการใช้ข้อมูลพยากรณ์เนี่ย ย้อนหลังไปทั้งหมด กี่ช่วงเวลานะคะอ่ายกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นเนาะสมมติเนาะสมมติตอนนี้เรามีข้อมูลในอดีตที่เป็นเดือนใช่ไหมคะข้อมูลในอดีตที่เป็นเดือน แล้วเราบอกว่าเราต้องการหาค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักสี่เดือน นะคะเพื่อไปพยากรณ์เดือนที่ห้า อ่าถ้าเป็นสูตรเมื่อกี้นี้เราก็ average เลยเนาะ average แล้วก็ย้อนหลังไปสี่เดือนใช่ไหมลูกแต่พอมาเที่ยวเนี้ยเราบอกว่าเราให้ความสำคัญกับข้อมูลไม่เท่ากันใช่ไหมคะข้อมูลที่เป็นปัจจุบันหรือข้อมูลที่ใกล้ตัวเราจะให้ความสำคัญมากหน่อย ข้อมูลที่อยู่ไกลตัวเราจะให้ความสำคัญน้อยหน่อยนะคะดังนั้นถ้าเราต้องการหาค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักสี่เดือนเนี่ยนะคะเราจะต้องมีค่าถ่วงน้ำหนักนะคะเช่น นะคะถ้าเราต้องการพยากรณ์เดือนที่ห้าโดยใช้ข้อมูลสี่เดือนย้อนหลัง นะคะ เนื่องจากเราให้ความสำคัญกับข้อมูลใกล้ตัวใช่ไหมเดือนที่สี่มันใกล้กับเดือนที่ห้าใช่ไหมลูกเดือนที่สี่ใกล้กับเดือนที่ห้านะคะเราก็จะถ่วงน้ำหนักด้วย สี่ หลังจากนั้นเนี่ยค่าถ่วงน้ำหนักมันจะลดลงเรื่อยๆค่ะนักศึกษาสังเกตตัวสีส้มๆเนาะ ตัวสีส้มๆของอาจารย์นะคะ นะคะเดือนที่สามค่าถ่วงน้ำหนักก็จะลดลงเหลือสาม เดือนที่สองค่าถ่วงน้ำหนักก็จะเป็นสองและเดือนที่หนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง นะคะมันจะถ่วงน้ำหนักลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆไอ้ค่าถ่วงน้ำหนักตัวเนี้ยจะคูณกับข้อมูลในแต่ละเดือนเนี่ยนะคะ นะคะเอาไปคูณกับข้อมูลในแต่ละเดือนนะแล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน นะคะแล้วหลังจากนั้นมันจะถูกหารด้วยผลรวมของค่าถ่วงน้ำหนักอ่ะสิบตัวนี้มาจากไหนสิบตัวนี้มาจากไหนเอ๊ะทำไมตรงนี้เป็นสิบ สิบตัวเนี้ยเขาบอกว่ามาจากผลรวมของค่าถ่วงน้ำหนักใช่ไหมคะ อ่ามันก็คือมันได้มาจากเนี่ยค่ะ สี่ สี่ก็คือตัวนี้นะคะ บวกสามเป็นเจ็ดแล้วใช่ไหมคะ บวกสองกลายเป็นเก้าใช่ไหมลูก แล้วก็บวกหนึ่ง จึงได้สิบตัวข้างล่างค่ะ อันนี้คือในกรณีที่มันถ่วงน้ำหนักสี่เดือนเนาะทีนี้ถ้าเราถ่วงน้ำหนักสามเดือน สามเดือน ดูง่ายๆค่ะเดือนที่หนึ่งเนี่ยมันจะถูกถ่วงน้ำหนักด้วยด้วยหนึ่งนั่นเองค่ะแล้วมันก็จะไล่เพิ่มไปเรื่อยๆค่ะหนึ่งสองสามสี่มันจะไล่เพิ่มไปเรื่อยๆเนาะนะคะะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการถ่วงน้ำหนักสามเดือนแสดงว่าเรากำลังจะพยากรณ์เดือนที่สี่ถูกไหมล่ะ เดือนที่สี่ค่าพยากรณ์ของเดือนที่สี่ก็จะถูกหาโดยการเอาค่าถ่วงน้ำหนักสาม นะคะ คูณกับค่าค่าจริงของเดือนที่สาม บวกกับสองคูณกับค่าจริงของเดือนที่สองแล้วก็หนึ่ง คูณกับค่าจริงของเดือนที่หนึ่งเสร็จแล้วเที่ยวนี้จะถูกหารด้วยหกใช่ไหมลูก อ่าหกตัวนี้อ่ะทำไมเป็นหกละข้างบนยังเป็นสิบอยู่เลย เพราะเที่ยวนี้ค่าถ่วงน้ำหนักของเราเนี่ย มันมีแค่สามค่าเนาะ นะคะ หกตัวนี้ก็จะมาจากสาม บวกสองกลายเป็นห้าใช่ไหม แล้วก็บวกหนึ่งจึงกลายเป็นหกแบบนี้ ไม่เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้คือแทนที่เราจะเอาค่าเดือนที่สี่เดือนที่สามเดือนที่สองเดือนที่สี่เดือนที่หนึ่งมาบวกกันแล้วหาเฉลี่ยเลยเนี่ยมันจะไม่ใช่ใช่ไหมลูกนะคะ มันจะต้องถูกถ่วงน้ำหนัก อ่าถูกถ่วงน้ำหนักหรือการให้ความสำคัญที่ไม่เท่ากันเนาะนะคะเดือนที่หนึ่งเนี่ยจะถ่วงน้ำหนักด้วยเลขที่น้อยๆเพราะเราให้ความสำคัญของมันน้อยที่สุดเพราะมันเป็นข้อมูลไกลมาก โอ้ยตั้งตั้งแต่เดือนแรกเลยใช่ไหมล่ะอ่านะคะแต่เดือนที่ยิ่งยิ่งใกล้กับข้อมูลที่เราพยากรณ์อ่ะ จะถูกถ่วงน้ำหนักด้วยค่าที่มากขึ้น ใช่ไหมคะอ่าค่าก็จะไม่โอเคอ่ะมาดูที่ตัวอย่างค่ะตัวอย่าง ตอนนี้เราจะมาที่ worksheet W เอ็ม เอ เช่นเดียวกันอาจารย์มีข้อมูลในอดีตให้พวกเราเนาะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็เหมือนเดิมแหละคือมันคือข้อมูลเดิมนี่แหละข้อมูลเดิมนี่แหละ เราต้องการหาว่าในเดือนมกราของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย จะมียอดขายเท่าไหร่โดยใช้วิธีการพยากรณ์ค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก เนาะเที่ยวนี้ตัวอย่างของอาจารย์ก็คืออาจารย์จะให้พวกเราหาค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักสี่เดือน อ่าสมมติให้แบบใช้ข้อมูลในอดีตย้อนหลังสี่เดือนแต่มีการถ่วงน้ำหนักไปด้วย เนาะมีการถ่วงน้ำหนักไปด้วยเพื่อที่จะไปพยากรณ์ในเดือนมกราคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเช่นเดียวกันถ้าเรามีการหาค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ถ่วงน้ำหนักสี่เดือนเราก็ต้องเริ่มต้นที่เดือนที่ห้า เนาะจุดเริ่มต้นเราก็จะเริ่มต้นที่เดือนที่ห้าเหมือนเดิมเนาะนะคะอ่ะหลังจากนั้นเราก็ใส่สูตรลงไปเลยค่ะ ตามสูตรเลยเนาะตามสูตรนะก็ใส่เท่ากับใช่ไหมลูกนะเที่ยวนี้เราจะป้อนสูตรด้วยตัวเองเนาะป้อนสูตรด้วยตัวเองเนาะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เนื่องจากมันย้อนหลังไปสี่เดือนใช่ไหมคะตัวถ่วงน้ำหนักก็จะเป็นสี่ สาม สอง หนึ่งเนาะ สี่ สาม สอง หนึ่งเนาะถ้าเป็นห้าเดือนก็จะเป็นห้า สี่ สาม สอง หนึ่งใช่ไหม ถ้าเป็นหกเดือนก็จะเป็นหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเนาะไล่ไปเรื่อยๆอ่าก็จะเป็นหลักการแบบนี้คือตัวสุดท้ายมันจะต้องเป็นเลขหนึ่งนั่นแหละนะคะจำง่ายๆนะคะอ่ะทีนี้ตัวแรก เราถ่วงน้ำหนักด้วยสี่ใช่ไหมคะอ่าเราก็พิมพ์เลยสี่ อันนี้เราพิมพ์เองเนาะพิมพ์เอง นะคะ อ่าสี่คูณด้วยค่าของเดือนที่เท่าไหร่คะ เดือนที่สี่ถูกไหมลูกสี่คูณค่าของเดือนที่สี่อ่ะเราก็คลิกไปเดือนที่สี่ อ่า แล้วก็บวก นะคะบวกใส่วงเล็บซะหน่อยนะคะ ต่อไปเราถ่วงน้ำหนักด้วยสามใช่ไหมคะสาม เราก็คูณ ค่าของเดือนที่สาม อ่าแล้วก็บวกใช่ไหมลูกบวก วงเล็บเปิด สอง คูณค่าของเดือนที่สอง บวก หนึ่งจริงๆไม่ต้องบวกไม่ต้องคูณก็ได้เนาะอ่ะทำให้ดูเป็นเป็นกระบวนการแล้วกันเนาะบวกหนึ่งคูณค่าของเดือนที่หนึ่งอ่าอย่าเพิ่ง enter นะอย่าเพิ่ง enter นะมันต้องหารด้วยผลรวมของค่าถ่วงน้ำหนักใช่ไหมคะ ให้นักศึกษา ใส่วงเล็บ นะคะวงเล็บปิด นะคะ ตั้งแต่นะคะ ต้นสูตรนะคะจนถึงปลายสูตรเนี่ยใส่วงเล็บนะคะใส่วงเล็บไปอีกครั้งหนึ่งนะคะครอบสูตรเมื่อกี้นี้ที่เราต้อนไว้ ถ้าไม่ใส่แต่มันจะหารอยู่ตัวเดียวเนาะนะคะอย่าลืมใส่วงเล็บซ้อนไปอีกนะหนึ่งวงเล็บนะคะอ่าแล้วหลังจากนั้น หารก็คือ slash ใช่ไหมลูก เที่ยวนี้หารด้วยเท่าไหร่สี่ เจ็ด แปด เก้าหารด้วยสิบใช่ไหม หารด้วยสิบ นะอันนี้ก็คือป้อนตามสูตรที่อาจารย์ยกตัวอย่างไว้ในสไลด์เลยนะคะอ่าแล้วก็ enter นะคะ เราก็จะได้ค่าตัวแรกออกมาเนี่ยคือ หนึ่งพันเจ็ดสิบ เนาะ หนึ่งพันเจ็ดสิบ นี่คือค่าพยากรณ์ของเดือนที่ห้านะคะ หลังจากนั้นก็ copy สูตรได้เลยค่ะ copy สูตรได้เลย copy สูตรลงมาด้านล่างเลยนะคะ อ่า ได้แล้วเรียบร้อย แสดงว่าในเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ถ้าเราใช้วิธีการหาค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก สี่ เดือน เนาะเราจะพยากรณ์ยอดขายออกมาได้เท่ากับ หนึ่งพันเก้าสิบ เครื่องนั่นเอง